สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheng Lugsiga ในวันที่อากาศร้อนมากดูหน้าผากของฉันซีเมือกแตกมากเลย วันนี้เราจะมาทำตาม request ของคอมเมนต์หนึ่งที่แบบว่ามีคนกดไลค์ประมาณ 400 คนเลยอะนั่นก็คือคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากให้พี่เช้งวาดรูปให้ดูหน่อยค่ะ หรือสอนวาดรูปก็ได้ วันนี้เลยกะจะมาวาดไปเล่าไป เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ จากเล่าเฉยๆเนี่ยวันนี้จะมาเล่าไปวาดไป แต่ก่อนที่จะวาดอะอยากจะให้ความรู้ตรงนี้นิดนึง มีคนพิมพ์ถามมาเหมือนกันว่า แนะนำพวกอุปกรณ์การใช้เครื่องเขียนหน่อยไอ้พวกอุปกรณ์ที่มันเป็นเครื่องมือเฉพาะเช่นแบบไม้โปงไม้โปไม้สเกลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเลือกอะไรอะมันก็คล้ายๆกันหมดนะคะ แต่อันนึงที่อยากจะแนะนำมากๆคือสิ่งที่ basic basic แต่ไม่ค่อยมีใครสอนไม่ค่อยมีใครแนะนำนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าดินสอ มันไม่ค่อยมีใครแนะนำว่าดินสอมันควรใช้อะไรยังไงนะคะเชงก็ลองผิดลองถูกเองก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาแนะนำดีกว่าว่าดินสอเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างแล้วมันเหมาะกับการเอามาทำอะไรชฟริงนี่คือดินสอสองแบบที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะเป็นดินสอไม้กับดินสอกด นี่มันต่างกันยังไงเวลาวาดรูปมันอะไรเหมาะกับอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวบอกก่อน <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนสงสัยแน่เลยพี่คะทำไมดินสอไม้พี่มันเป็นมัมมี่แบบเนี้ย <laughs> ดูความมัมมี่ของนางดิเชงเอามาพันเพราะว่าเชงชอบลื่นอะคือแบบเวลาเขียนงานนานๆอะมือมันจะชอบมีเหงื่อไงเข้าใจไหมแล้วแบบ texture ของดินสอมันลื่นอะมันไม่ถนัดส่วนตัวเชงอะจะถนัดจับสักๆแล้วมันจะเขียนถนัดกว่าก็เลยเอามันมาพันเป็นมัมมี่แบบเนี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็ข้อดีคือมันจะหน้าตาไม่เหมือนของเพื่อนเว้ยเวลาเพื่อนดอยเราจะได้รู้ว่าไอ้นั่นของฉันนั่นหล่อนเลย เอาสาระดีกว่าข้อดีของดินสอไม้คือดินสอไม้เนี่ยจะสามารถสร้างเส้นที่มีน้ำหนักที่หลากหลายได้ dynamic มันจะเหมาะกับงานแนวงานวาดจำไอ้ภาพมือนี้ได้ไหมอันนั้นก็ใช้ดินสอไม้มันจะแบบลงน้ำหนักใช้ลูกเล่นกับน้ำหนักได้เยอะกว่าแต่ข้อเสียคือเวลามันเขียนไปนานๆมันทู่ปุ๊บอะเส้นมันจะบานแล้วมันจะใหญ่มากมันจะไม่เหมาะกับการวาดอะไรที่มันเป็น detail ไม่งั้นแกก็ต้องมานั่งคอยเหลาน้องนางเขาตลอดเวลาเข้าใจใช่ไหมจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้นิดนึงส่วนดินสอกดเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่เส้นเขาจะสม่ำเสมอแน่นอนเพราะว่าไส้ดินสอมันไซส์เท่ากันหมดมันจะเหมาะกับงานประเภทที่จะต้องเขียน detail เช่นเวลาเราเขียนแบบเราจะต้องการเส้นที่สม่ำเสมอและก็มั่นคงหัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันดีตรงที่เราเก็บรายละเอียดได้วาดลงละเอียดได้โดยที่มันไม่เลอะเทอะเข้าใจใช่ไหมถ้ามันเป็นดินสอไม้เนี่ยบางทีมันจะดูบานๆแล้วมันดูเลอะเทอะมันดูไม่สะอาดตานะคะแต่โอเคดินสอกดมันก็จะมีปัญหาตรงที่บางทีไส้มันชอบหักคือเขียนเขียนเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวก็หักอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้เลือกดินสอกดยี่ห้อที่มันโอเคโอเคหน่อยเช้งอะเมื่อก่อนตอนเด็กๆจะชอบแบบเลือกจากหน้าตาบางทีก็เลือกแบบดินสอกดแฟชั่นที่แบบมันเป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาน่ารักฟุ้งฟิ้งอะทำงานลำบากมากชีวิตปวดหัวเพราะว่าเขียนแป๊บนึงปักปัก ปักแล้วบางทีก็หักคาอยู่ข้างในแล้วต้องทำการแบบชันสูตรพลิกศพเคยไหมต้องมานั่งแบบหมุนหัวมันออกมาเพื่อจะเอาไส้ที่มันคาอยู่ข้างในเนี่ยเสียเวลาชีวิตเพราะฉะนั้นอีพวกแบบนั้นอะเอาไว้พกเล่นๆพอแต่ถ้าเราต้องการจะวาดจริงจังหรือต้องการจะใช้งานเอาคุณภาพจริงๆอะเอาให้มันคุ้มว่าแท่งนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไปเนี่ยแนะนำเป็นดินสอกดของยี่ห้อนี้เลยนี่อันนี้คืออันแรกที่เชงใช้ค่อนข้างจะเยินแล้วล่ะแต่เพิ่งไปถอยมาอีก2อัน3อันคือมันน่ารักแกดูสีเขาสิ
ดินสอกดควอนตัมเป็นดินสอที่เชงแนะนำมากๆเลยทุกคนเพราะว่าราคาเขาจับต้องง่ายราคาไม่ถึง100เลยนะแล้วก็เขาออกแบบด้ามจับมาได้ดีมากเลยมันจับถนัดมือมัน support การเขียนมากมันไม่ลื่นหลุดมือเรานะแล้วก็ตัวหัวของเขาเป็นโลหะจากญี่ปุ่นเลยมันทำให้ระบบไส้เขาแข็งแรงทำให้ไส้ไม่ค่อยหักจับไส้แน่นมากทำให้การเขียนของเรามันลื่นไหลแล้วก็ไม่สะดุด
ข้อดีอีกอย่างคือเขาไม่ได้เบาวิววิวแล้วก็ไม่ได้หนักอึ้งจะจนเกินไปนึกออกไหมนี่ตรงนี้จะมี detail ที่เป็นยางนะคะทำให้เราไม่ลื่นเป็นทุกรุ่นนะมีทุกรุ่นเลยทุก design จะมีเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีนิดหน่อยแล้วก็ต่างกันที่ shape ของเขานิดนึงอันนี้เป็นอันที่เชงว่าเชงชอบที่สุดเลยเพราะเชงชอบสีเขาสีเขาสวยอ่ะเขาคุมโทนดีนะคะเป็นรุ่นควอนตัม QM 220เขาเน้นที่ design สีคุมโทนอะจับถนัดมือด้วยตรงนี้นี่คือแบบลงล็อกพอดีเป๊ะจะเขียนจะวาดคือ perfect รุ่นต่อมาจะเป็นควอนตัมรุ่น QM 224 อันนี้จะผอมบางลงมากว่าหน่อยเห็นปะตรงนี้เขาจะไม่อ้วนอ้วนไม่อวบอ้วนเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถนัดมือมากขึ้นเวลาเขียนหนังสืออะเชงจะชอบใช้อันเล็กๆแค่นี้มันสามารถซิ่ง speed จดให้ทันอาจารย์เลคเชอร์ที่ไวแบบ The Rapper ได้เข้าใจไหมมันถนัดมันคล่องมือดีส่วนอันสุดท้ายอันนี้เหมาะกับมนุษย์สายซุ่มซ่ามควอนตัมรุ่น QM 224 SC ข้อดีของเขาเขาเก็บหัวได้แก นี่เห็นไหมเก็บหัวเข้าไปเก็บหัวเข้าไปไม่มีหัวยื่นออกมาหมดปัญหาซุ่มซ่ามทำดินสอตกและหัวหักใครอยากไปทดสอบทดลองความเขียนลื่นปื๊ดป๊าดไปลองได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะมีขายเยอะมากตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านเครื่องเขียนก็ได้และบางทีเราอาจจะโชคดีได้เขาจัดโปรนะเพราะว่าบางทีตามร้านห้างสรรพสินค้าต่างๆเขาจัดโปรโมชั่นเราก็จะได้น้องเขาในราคาที่ถูกลง ไหนๆก็แนะนำดินสอกดแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองวาดเป็น perspective เล่นๆแล้วกันนะขอบอกก่อนเลยว่าอีเชงไม่ได้วาด perspective มานานมากแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เป๊ะไม่ได้ปังอะไรมากมายแล้วก็เชงก็ไม่ได้เป็นคนวาดเก่งขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าวาดสนุกๆเพลินๆแล้วกันเดี๋ยวจะวาดในโจทย์อะไรดีโจทย์ห้องนอนทาสหมาละกันหัวข้อที่อยากจะเมาส์กับทุกคนในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปอะค่ะเรียนสถาปัตย์ยังไงให้ได้เงินเป็นแสนโดยที่ฉันไม่ได้ทำงานนะไม่ใช่เป็นการทำงานนอกเวลานะมีคนพิมพ์มาถามเหมือนกันนะมีคนพิมพ์มาถามว่าพี่คะเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันทำงานไปด้วยได้ไหม แบบถ้าสมมติหนูทำพาร์ทไทม์หรือว่าทำอาชีพเสริมไปด้วยแล้วเรียนถาปัตย์ด้วยเนี่ยได้ไหมตอบแบบสัตย์จริงจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะว่าถ้าหนูไม่ใช่ยอดมนุษย์อะหนูไม่น่าไหวคือมันต้องเป็นยอดมนุษย์เลยอะหรือไม่ก็ถ้าจำเป็นจริงๆต้องส่งตัวเองเรียนจริงๆอะนะก็จะจบช้ากว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าลงตามตารางเรียนจริงๆอ่ะมันจะฟิตเปี้ยเลยคือมันแบบมันไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยอ่ะแต่ถ้าเราต้องการ balance ว่าเราต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองหาทุนเรียนด้วยอ่ะเราก็อาจจะต้องเลือกลงวิชาแบบไม่ค่อยครบอ่ะเลือกแบบเว้นไปก่อนเอาตัวหลักลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีอื่นๆก็ค่อยมาเก็บตัวที่เรายังไม่ครบกระจายวิชาเรียนหน่อยยอมจบช้าลงปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละวนกลับมาว่าทำไมเช้งถึงได้เงินเป็นแสนได้จากการเรียนสถาปัตย์คะก็ เช้งได้ทุนทุกคน <laughs> ไม่ใช่สอบได้ทุนนะแต่มันเป็นทุนที่ได้ในระหว่างเรียนอะไม่รู้ยุคนี้เขายังมีอยู่หรือเปล่าอะตอนเช้งเรียนอะเช้งได้ทุนที่เรียกว่าทุนเพชรพระจอมมันคืออะไรมันคือคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดสูงที่สุดในภาควิชานั่นแหละก็เหมือนคนที่ได้ที่หนึ่งของชั้นอะจะได้ทุนเหมือนกับได้ทุนคืนค่าเทอมอะเทอมนั้นลงไปกี่ตัวเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะคืนเท่านั้นมาให้แล้วเช้งเริ่มได้ประมาณปี2 3 4ประมาณนั้นอะรวมๆแล้วก็เป็นหลักแสนอยู่แต่ก็เอามาหักกับค่าใช้จ่ายในการเรียนออกเหมือนกันนะ <laughs> มันก็เหลือไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะค่าใช้จ่ายการเรียนก็ใช่ย่อยอุปกรณ์ต่างๆค่าปริ้นเนี่ยใครที่เรียนถาปัตย์น่าจะหมดไปกับค่าปริ้นน่ะเยอะมากเราไม่ได้ปริ้นเป็นไซส์ A4 อ่ะส่วนใหญ่เวลาเราทำงานเนี่ยมันจะเป็น A2 ขึ้นบางทีมันล่อเป็น A0 ไงแล้วร้านที่เขาปริ้น A0 สีมันก็จะแบบแพงแผ่นละเป็นหลายร้อยอ่ะแค่แผ่นเดียวก็หลายร้อยแล้วแล้วบางทีโปรเจกต์นึงมันมีกี่แผ่นนะคะก็บานตะไทยนะคะเอาจริงๆนะตอนนั้นเชงโชคดีด้วยแหละที่เชงได้จนถึงทุกวันนี้ที่เชงจบมาเนี่ยเชงไม่ได้รู้สึกว่าเชงเก่งที่สุดเลยนะเชงรู้สึกว่าแต่ละคนในคลาสแต่ละคนในชั้นปีอะเก่งคนละแบบฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำ 3D เก่งมาก 3D มันเหมือนมันทำซะเหมือนกับรูปถ่ายเลยแบบมันปั้นสวยว่ะบางคนก็มี taste ของ design ที่ดีมากว่าแบบเฮ้ยแกออกแบบตรงนี้ได้สวยว่ะรสนิยมมันดีอ่ะบางคนก็ตัดโมเดลเก่งโมเดลเนี้ยบเช้งอ่ะเช้งไม่ได้ทำ 3D เก่งขนาดนั้นแค่พอทำได้โมเดลฉันก็ไม่ได้ทำเนี้ยบขนาดนั้นบางทีก็มีใยแมงมุม <laughs> ซึ่งก็คือคราบกาว <laughs> เรียกได้ว่าเช้งพอทำได้หลายๆอย่างอะไรอย่างนี้ละกันแต่เช้งน่าจะโชคดีตรงที่เช้งเป็นเนิร์ด <laughs> เช้งค่อนข้างเนิร์ดเว้ยวิชาสอบต่างๆเช้งแทบจะเก็บ A มาหมดเลยอะอย่างมากก็มีแบบ B บวกบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือบางวิชาที่แบบไม่เข้าใจจริงๆทำไม่ได้จริงๆก็อาจจะมีแบบ drop ลงไปบ้างสิ่งที่เช้งว่ามันเป็นโชคดีที่ทำให้เช้งได้ทุนเนี่ยคือคนในภาคมันน้อย คนในภาค interior มันมีแค่13คนก็เลยทำให้เช้งอ่ะได้ทุนเอาจริงๆนะปีแรกๆอ่ะก็ไม่ได้วางแผนอะไรแต่พอเป็นปีหลังๆอ่ะเช้งเริ่มวางแผนลงวิชาเพื่อจะเก็บเกรดเว้ยเหมือนที่เช้งเล่าให้ฟังหลายๆคลิปไงพอมันเป็นปีโตๆมันจะมีวิชาเลือกใช่ปะวิชาเลือกเนี่ยมันก็จะมีหน่วยกิตเหมือนกันบางอันก็2หน่วยกิตใช่ไหมแต่คือต่อให้2หน่วยกิตมันก็มีค่าไงถ้าสมมติว่าแกจะทำคะแนนเพื่อจะเอาเกรดเพื่อจะเอาทุนอ่ะถ้ามันเลือกได้2ตัวเนี่ยเช้งก็จะเลือกวิชาที่เช้งอยากเรียนวิชาหนึ่งส่วนอีกวิชาหนึ่งอ่ะก็เอาเป็นวิชาเก็บเกรดยกตัวอย่างเช่นมันมีปีนึงเช้งลงวิชาภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารจำได้เลยมันชื่อวิชาว่าภาษาไทยเพื่อการสื่อสารเป็นเรียนพูดเรียน present คือเช้งเป็นคนที่ค่อนข้างรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะถนัด present ถนัดการพูดก็เลยคิดว่าเฮ้ยลงอันนี้ไปอ่ะเก็บเกรดได้แน่นอน <laughs> ก็เลยชวนล็อกลงถือว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่แบ่งปันให้สำหรับใครที่อยากจะเก็บเกรดอยากจะจบด้วยเกียรตินิยมอะอะไรอย่างเงี้ยลองบริหารจัดการวิชาเลือกดูสมมติว่าเทอมนี้นะสมมติว่าเทอมนี้มีแต่วิชาหนักๆเกรดน่าจะโคม่าเราก็เลือกวิชาเลือกที่มันน่าจะมาช่วยฉุดขึ้นมาไม่มากก็น้อยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต่างจากมัธยมนะแล้วเราจะต้องเรียนรู้กันสำหรับน้องๆที่กำลังขึ้นมหาลัยอ่ะการเรียนมหาลัยมันแบบเราต้องบริหารจัดการตัวเองเราไม่มีครูสุดแสนใจดีมานั่งบอกเราแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงเราต้องทำเองหมดเลยกลายเป็นว่าฉันก็มีเงินเก็บระดับหนึ่งมาจากการเรียนมาจากการตั้งใจเรียนเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนมากว่าการตั้งใจเรียนมันก็ให้ผลลัพธ์อะไรที่นอกเหนือจากแค่เกรดเหมือนกันเห็นปะพอดเรื่องราวเราเท่านี้ก่อนแล้วมาตอบคำถามทุกคนก่อนละกันเพราะว่าคำถามหลายอันก็น่าสนใจอ่ะน้องคนที่ถามมาว่าพี่เช้งคะอยากรู้ว่าการเดินทางควรมีรถเป็นของตัวเองไหมถ้าไม่มีจะลำบากต่อการขนส่งการขนของทำงานมากไหมเช้งเองก็ไม่ได้มีรถนะตอนนั้นคือเช้งก็ให้พ่อแม่ไปส่งหลายๆครั้งเช้งก็ต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้านเองเหมือนกันก็พูดตรงๆว่าลำบากใช้ได้เลยแต่การจะถึงขั้นมานั่งต้องออกรถอ่ะก็น่าจะลำบากเหมือนกันเพราะรถเองก็ไม่ใช่สิ่งถูกๆเนาะมันก็พอเราออกมันก็เท่ากับมีภาระไม่ว่าจะให้ตัวเองหรือให้พ่อแม่ก็ตามแล้วที่สำคัญอีกอย่างนึงถ้าจะขับรถมาเรียนแกจะต้องมีสติจริงๆวันไหนที่นอนน้อยไม่ไหวจริงๆอ่ะมันจะอันตรายได้อันนี้ฉันอยากเล่าให้ฟังเลยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนฉันมันน่าจะเป็นวันแบบ final วันแบบส่งโปรเจกต์แล้ว present โปรเจกต์แล้วอ่ะไอ้วันเนี้ยมันจะเป็นวันที่ทุกคนจะเป็นซอมบี้มากเพราะว่า 90% ไม่ได้นอนกันหรอกเวลาวันที่ present final น่ะเช้งไม่เคยนอนเลยนะเช้งไม่เคยได้นอนเลยคืนนั้นคือทำงานอย่างมากนอน5นาทีอย่าเรียกว่านอนเรียกว่าพักสายตา <laughs> แล้ววันนั้นนะเพื่อนฉันก็ไม่ได้นอนแล้วพอ present เสร็จ present ตั้งแต่เช้าอ่ะมันต้อง present ไล่ทุกคนกว่างานมันจะเสร็จกว่าอาจารย์จะ comment อะไรยังไงแม่งก็เย็นๆค่ำๆเพื่อนฉันขับรถกลับบ้านในสภาพที่ง่วงมากกลายเป็นว่าหลับใน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายและน่ากลัวมากสำหรับใครที่อยากจะขับรถมาเรียนนะมันสะดวกขนของจริงแต่มันอันตรายเรื่องแบบนี้แหละอย่างของเพื่อนฉันที่เขาเล่าให้ฟังคือมันหลับใน แล้วมันลืมตาขึ้นมาอีกทีคือมันวิ่งสวนเลนอยู่อะดีนะมันตื่นทันแล้วมันตั้งสติกลับมาได้อะนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พ่อแม่เช้งอะไม่ให้เช้งขับรถตอนเรียนมหาลัยอันจริงๆเช้งก็ตอนแรกก็ขอเขาอยู่แหละเพราะว่าลำบากมากยิ่งโดยเฉพาะช่วงที่เราต้องทำโมเดลใหญ่ๆเช้งยังจำความทุลักทุเลของการขึ้นกระป๋องได้แกนึกดูรถกระป๋องแล้วแกจะต้องหยิบโมเดลกระเป๋ากระบอกที่ใส่งานกระดาษแล้วก็ยัดตัวเองเข้าไปในกระป๋อง <laughs> โมเดลแม่งจะพังอยู่แล้วอะเอาเป็นว่าก็ลองไปใช้วิจารณญาณดูแล้วก็ทบทวนดูนะคะว่าจะเอายังไงเพราะจริงๆการขับรถมาเรียนเองมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียคิดเยอะๆก่อนละกัน ขอวิธีเพิ่มความมั่นใจในการ pin up ได้ไหมคะถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะคะ pin up ก็คือการ present งานนั่นแหละการที่แบบเราเอางานของเราไป pin ขึ้นกระดานแล้วก็ present บอกอาจารย์ว่าเราทำอะไรมาเอาจริงๆนะเช้งเป็นหนึ่งในคนที่ถ้าเป็นงานกลุ่มทีไรอีเช้งก็จะโดนเพื่อนๆถีบออกมาให้ present ตลอด <laughs> คือจริงๆเช้งก็ไม่ได้เป็นคนที่ present เก่งอะไรมากนะแต่เช้งพอจะมีเทคนิคเอามาแชร์แล้วกันไม่รู้ว่าคนอื่นก็ทำอย่างนี้ไหมนะเช้งจะมีกระบวนการคิดก่อน present งานคือเรียบเรียงทุกอย่างใหม่ตั้งแต่ต้นอะเหมือนทำ mind map อะเราต้องเริ่มไล่ตั้งแต่ start เลยเป็นไทม์ไลน์เลยว่าเราเริ่มโปรเจกต์นี้มายังไงวะคอนเซ็ปต์จุดประสงค์ของโปรเจกต์นี้คืออะไรวะแล้วก็แตกเป็น mind map ออกมาถ้าเราอะเข้าใจโปรเจกต์ของเราแบบ 100% แล้วอะยังไงเราก็ present ได้แล้วก็อย่าไปคิดว่าฉันจะต้อง present ออกมาได้ดีโดยที่อาจารย์ไม่ติเลยมันไม่มีทางเกิดขึ้นต่อให้คุณจะเก่งขนาดไหนหรือว่ามั่นใจในตัวเองขนาดไหนมั่นใจว่างานมันจะดีขนาดไหนยังไงมันก็มีข้อเสียให้ติได้แน่นอนโดยเฉพาะถ้าคุณยังเป็นแค่นักเรียนนักศึกษามหาลัยอ่ะมันยังไงมันต้องมีข้อผิดพลาดได้แน่นอนเรายังอ่อนประสบการณ์มากๆไม่มากก็น้อยยังไงต้องมีจุดที่บกพร่องที่อาจารย์เขาสามารถแนะนำให้เราแก้ไขและทำให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นการขึ้นไป present โดยที่เราอะตั้ง mindset ไว้ในใจแล้วว่าฉันจะต้องไม่โดนติอันนี้มันจะยิ่งทำให้เรา down เพราะยังไงก็ต้องโดนติแต่อย่าคิดว่ามันเป็นการติเพื่อที่จะให้เราขายหน้าเปิดใจเช้งอะกล้าพูดเลยนะช่วง present งานแรกๆร้องไห้ทุกครั้งเลย present งานกับอาจารย์ทีไรร้องไห้ทุกทีเลยเพราะว่าอาจารย์เขาจะติมาและอาจารย์บางคนเขามีสไตล์การติที่โอเคคำพูดเขามันอาจจะตรงมากถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมใจมารับฟังคอมเมนต์น่ะมันก็จะนิดนึงสะเทือนใจก็ย้อนกลับมาเรื่อง mind map เราอะต้องวาง mind map ในใจแล้วว่าคอนเซปต์คืออะไรแล้วเราทำอะไรบ้าง design ที่ออกมาสุดท้ายเนี่ยมันมายังไงหัวใจที่สำคัญมากๆของการ present คือแกจะต้องอธิบายงานของแกให้ได้อะสมมุติว่าเป็นดินสอใช่ไหมเนี่ยนี่คือ final design ของแกว่าแกออกแบบดินสออันนี้ออกมาแล้วตรงนี้ทำเป็นยางเพราะอะไรทำไมหัวต้องเป็นเหล็กคะการ present ที่ดีคือแกจะต้องอธิบายให้เข้าใจให้ได้ยกตัวอย่างเดี๋ยวฉันจะ present ดินสอควอนตัมอันนี้ละกันสมมุติโจทย์หรือคอนเซปต์คือดินสอ แท่งเดียวจบ คอนเซปต์คือแท่งเดียวได้ทุกอย่างค่ะ เพราะอะไร เพราะดินสอควอนตัมตัวนี้ที่เราออกแบบมาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเขียนและก็วาด ส่วน design ทำไมถึงเป็น shape แบบนี้ เราออกแบบ shape ที่เป็น curve ตรงนี้เพื่อให้มันรองรับต่อสรีระในการจับ และเปลี่ยน material ตรงนี้ให้มันเป็นยางให้มันไม่เหมือนกับด้ามจับข้างหลัง เพราะต้องการให้มันมีความฝืดทำให้จับถนัดมือ โดยที่ไม่ลื่น หัวที่เป็นเหล็ก เพราะเราต้องการให้กลไกของไส้ดินสอออกได้อย่างมั่นคง ไส้มันไม่หักทำให้การเขียนไม่สะดุด ส่วนสีที่ออกแบบเป็นโทนเดียวทั้งแท่งเพราะต้องการให้ดูเรียบหรู ดูราคาแพง ทั้งที่ราคาจับต้องได้ อะไรก็ว่าไปนึกออกปะเราออกแบบอะไรมาเราจำเป็นจะต้องอธิบายให้ได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ฉันอยากจะแชร์คือการทำเป็น mind map ไล่เป็น bubble เลย จากต้นคืออะไร และมาถึงตรงปลายด้วยอะไร เรา design จุดไหนไว้บ้าง เขียนไว้ให้หมด และแต่ละอันน่ะมันมาได้ยังไง ลิงก์ไว้ ก่อนจะ present ก็ทบทวนไอ้ mind map อันนี้แหละ ไม่ต้องไปท่องจำเป็นประโยคเป็นตัวหนังสือเยอะๆว่าสวัสดีค่ะดิฉันจะมาพูดถึงแบบไม่ต้องไปจำ มันไม่จำเป็น เราจำแค่ keyword หัวข้อเป็น point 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 ว่าโจทย์คืออันนี้นะคะ เราแตกออกมาว่าเราได้ออกมาเป็นวิธีการ 1 2 3 4 เราก็เลยลองไปหาไอเดียลองทำไอเดียแบบ 1 2 3 4 แล้วก็ทดลองดูปรากฏว่าไอเดียที่ 2 3 4 นั้นไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แล้วก็เลยดึงไอเดียของ 1 ออกมา และมาพัฒนาต่อยอดต่อเพื่อให้ตอบโจทย์ของเรามากขึ้น สุดท้ายก็เลยออกมาเป็น design แบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่แกลิงก์เชื่อมทุกอย่างได้ แกจะ present ได้แน่นอน และก็จง present งานของตัวเองออกมาอย่างมั่นใจ และตอน present อาจารย์อยากจะ comment อะไร ให้ฟัง comment อาจารย์อย่างเปิดใจและพยายามเปิดฟิลเตอร์บวกไว้เยอะๆ ได้ยินอะไรมาพยายามรับเป็นบวกให้หมด มันจะเกิดประโยชน์กว่ามาก และเราก็จะไม่ down
และนี่คือภาพ outcome ที่ได้ออกมาเป็นการสเก็ตคร่าวๆด้วยดินสอ อันนี้ฉันไม่ได้ตัดเส้นปากกาอะไรใดๆนะฉันใช้แค่ดินสอกดของควอนตัมเอง ถือว่าลายเส้นเขาคมชัดใช้ได้เลยนะ ภาพที่ออกมาคือโอเคเลย
เอาจริงๆฉันแอบไปต่อเติม เดี๋ยวจะมาอธิบายแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะต้องขยับ นี่ฉันจะมาอธิบายให้ฟังว่าออกแบบอะไรไว้บ้าง อันนี้มันเป็น sketch design แบบเร็วๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ลงลึก detail การออกแบบอะไรมากมาย อันนี้ฉันออกแบบเป็นพื้นที่ห้องนอนสำหรับทาสหมาที่นอนกับหมาเลย เพราะฉะนั้นตรงเตียงอ่ะก็เลยทำเป็นฟูก และก็เป็น step ขั้นเตี้ยๆเพื่อที่จะให้น้องหมาเนี่ยสามารถขึ้นมานอนข้างๆเราได้หรือข้างล่างก็ได้ อันนี้ฉันวางเป็นที่นอนหมาไว้ตรงปลายเท้า ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นฉันเจาะจงให้มันเป็นโต๊ะเตี้ยกับ bean bag เลย เพราะว่าเราจะได้เป็นพื้นที่ interact กับหมาได้ พื้นที่ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ที่อยู่เตี้ยๆทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่หมาเข้าถึงได้หมด เป็นพื้นที่ที่เรากับหมาแชร์ร่วมกัน และตรงนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ฉันทำไว้น่ารักน่ารักว่า ตรงนี้เป็นมุมชั้นวางของใช่ไหมโซนนี้เป็นชั้นวางของของคน จะทำให้มันสูงหน่อย เพราะไม่อยากให้หมามาลื้อไง ฉันก็เลยทำช่องเก็บของของหมาด้วย เอาไว้วางของเล่นของหมา เราอ่ะมีช่องเก็บของของคนแล้วก็มีช่องเก็บของให้หมาด้วยส่วนโต๊ะทำงานตรงนี้บางทีเราต้องทำงานหรืออะไรที่จริงจังที่แบบโอเคต้องมีเขตปลอดหมาบ้างไม่งั้นเดี๋ยวหมาจะมาทำคอมเราพังหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโต๊ะทำงานที่สูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีหน้าต่างที่ให้แสงสว่างแล้วตรงนี้ออกแบบให้มีดวงไฟข้างบนไฟที่มันเป็นห้อยลงแบบเนี้ยไฟที่ได้อะมันจะเป็นไฟที่แบบเป็นโคมลงมาอย่างนี้เลยเป็นการ define space ให้ตรงเนี้ยมันเป็นโซนที่ concentrate เอาไว้ตั้งใจทำงานส่วนไอ้ไฟตรงเนี้ยมันเป็นไฟสปอตไลท์ยิงเข้ากำแพงโชว์ข้าวของของสะสมต่างๆของเราตรงเตียงนอนออกแบบให้มันเป็นไฟหลืบเพราะว่าเตียงนอนไม่ควรจะเป็นดาวไลท์เป็นไฟที่มันเป็นดวงอยู่ข้างบนแล้วว่าพุ่งลงมาอย่างเงี้ยมันจะทิ่มตาเรานะคะมันควรเป็น indirect light เช้งเลยออกแบบให้โซนที่มันเป็นโซนที่นอนตรงเนี้ยมันเชื่อมลิงก์ไปกับข้างบนแล้วก็เป็นไฟที่ออกมาจากข้างๆจะได้สบายตาแล้วก็อบอุ่นมี detail นิดหนึ่งที่หัวเตียงที่อยากจะให้มันดูมีความละมุนสังเกตหัวเตียงกับหน้าต่างไม่อยากให้มันเป็นมุมคมมุมแหลมไม่อยากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็เลยเลือกที่จะใส่เส้นโค้งลงไปหน่อยให้มันดู cozy เป็นการสเก็ตแบบคร่าวๆนะคะเอาจริงๆก็เช้งไม่ได้วาดนานแล้วล่ะบางเส้นก็มีเบี้ยวๆบูดๆบ้างนะคะน้ำหนักเส้นก็เริ่มจะบ้งแล้วไม่ค่อยได้วาดก็น่าจะยาวมากแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะไว้เรามาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับใครที่อยากได้ดินสอกดดีๆแนะนำควอนตัมนะคะมี3รุ่นไปลองใช้กันดูเขียนลื่นเขียนสบายมากแล้วก็แทบไม่หักเลยจริงๆที่ฉันเขียนวาดรูปอันเนี้ยมาแทบไม่หักเลยนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย